MacBook Air เอ็ม วัน ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดกระแสไฟไม่อัพ ผมได้ตรวจเช็คแล้วเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ซ่อมได้ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่ แกะฝาออกมาได้ก็ถอดขั้วแบตออกก่อนเลย จากนั้นก็ขันน็อตออกให้หมดและนำตัวเมนบอร์ดออกมา ไปก็ใช้มิเตอร์วัดหาจุดเสีย พบว่าเจอตัวอะไหล่ที่ช็อตตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดอะไหล่ตัวที่เสียออกและนำอะไหล่ตัวที่ดีใส่เข้าไป ใช้มิเตอร์วัดเช็คอีกทีบอร์ดไม่มีอาการช็อตแล้ว แต่เครื่องก็ยังเปิดไม่ติดต้องมาเปลี่ยนอะไหล่อีกตัวหนึ่งต่อไปก็ใส่ซิลิโคนระบายความร้อนและปิดตัว sink เข้าไปน็อตยึด sink ให้เรียบร้อยประกอบตัวเมนบอร์ดเข้าไปเช็ดทำความสะอาดใส่ขั้วแบต เสร็จแล้วก็นำฝาเข้ามาปิดและขันน็อตฝาให้ครบทุกตัว ที่เห็นก็ไม่ได้ง่ายนะครับทำอยู่ สอง วัน ต่อไปก็มาเช็ดทำความสะอาดภายนอกตัวเครื่อง ใช้ผ้าสะอาดเช็ดหน้าจอให้เรียบร้อยไปก็เปิดเครื่อง test การใช้งานทุกอย่าง เครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างแล้วนะครับสนใจส่งงานซ่อมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ